ninety-five point five Virgin Hitz.
มาแล้วนะครับ วันนี้ขอแบบว่าต้อนรับแบบอลังการนิดนึงกันแล้วกันนะครับ ยินดีต้อนรับพีทพลจ้า ยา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  เฮ้ยไม่ได้เจอกันนานมากเลยอ่ะกลับมาคราวนี้ดูดีมากๆเลยอ่ะพีท
โอ้นิดนึงอ่ะ
อ๋อเหรอพีทต้องพูดใกล้ไมค์นิดนึงนะจ๊ะ
จ้าได้จ้ะ
นั่นไงไม่เหมาะมือหรือเปล่าครับ
โอ้โหต้องแบบว่าเดินมาอ่ะเขียนมาก่อน
อืม โอเคโอเคอ่ะวันนี้ต้องบอกว่าไม่ได้มาเปล่าเลยทีเดียวนะครับเอ่อพีททิ้งจากซิงเกิลล่าสุดของพีทเนี่ย
อุ้ยปีครึ่ง
กี่ปีเห็นจะได้
ปี
ปีกว่าๆเนาะ
ปี นู้นอยู่กันนะ
อืมโอ้ยถ้าจะคิดนานขนาดนี้ไม่ต้องคิดก็ได้นะ
สองปีอ่ะ สองปีเกือบปีครึ่งปีครึ่งอ่าปีครึ่งประมาณ
เออปีครึ่งปีครึ่งนะครับแต่ว่ากลับมาคราวนี้เนี่ยไม่ธรรมดาเพราะว่ากลับมาคราวนี้มาในนามของผู้บริหารค่ายเพลง
ใช่
ทำเองหมดทุกอย่างเลยใช่ไหม
ใช่ทำเองพี่ทำเองหมดเลย
ยังไงอยู่เหรอพีทเล่าให้ฟังหน่อยได้ป่ะ
ก็ก็คือเราก็เหมือนว่าเราเราทำเพลงแล้วรู้สึกว่าเราอยากทำในสิ่งที่
อืม
เราอยากทำฮะแค่นั้นเอง
ครับ อืม
โดยที่เราไม่รู้สึกว่าเราไม่สนใจว่าโอเคทำไปแล้วมันไม่ work อะไรเงี้ยว่าคนไม่ชอบ
อ่า
คือพี่เชื่อว่าสำหรับพีทเนี่ยทำงานมาเราชอบ
ครับ
โอเคหนึ่งละถ้าเกิดมีอีกคนหนึ่งชอบก็โอเคก็พอแล้วอะ
อืมหมายความว่าทำแล้วมีความสุขกับสิ่งที่เราต้องการจะทำแค่นั้นก็พอแล้วเนาะ
อืมความสุขแค่ก็พอ ใช่ครับ
อ่าฮะ ทีนี้ซิงเกิลใหม่ล่าสุดที่เรากำลังเปิดอยู่ในวินาทีนี้เนี่ยนะครับที่กำลังฟังไปด้วยแล้วก็สัมภาษณ์ไปด้วยเนี่ยนะครับซิงเกิลชื่อว่าอะไรครับผมพีทฮะ
เออเรียนรู้อยู่คนเดียวครับ
เรียนรู้อยู่คนเดียวแค่ฟังชื่อเพลงก็เหงาแล้วว่า
อืม
ต้องการจะสื่ออะไรได้แรงบันดาลใจ inspiration นี่มาจากที่ไหนอะไรยังไงบ้างจ๊ะ
ก็เรียนรู้อยู่คนเดียวนะครับเป็นเพลงที่ พูดถึงคนที่เออรักกัน
อืม
แต่ไม่ได้หมดรักนะฮะแต่แค่มันเหนื่อยกับ ความรักที่มีอยู่หรือความรักที่ที่ได้มาเนี่ยเขามันไม่ได้ให้อะไรมา
อ๋อ ครับ
เออแล้วก็เรียนรู้อยู่คนเดียวน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด
อืมประมาณแบบว่ารักเราไม่เท่ากันให้เขาไปเขาก็ไม่สนใจในเรื่องความรักของเราก็หันกลับมามองเราบ้าง
เขาไม่ได้ให้ความแน่นอน อะไรอย่างเงี้ยเหมือนหรือว่าหรือว่าแต่งงานโอเค คนหนึ่งอย่างผู้หญิงอยากแต่งงานสมมติ
อ่า
ผู้ชายบอกเดี๋ยวก่อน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 มันมันผลัดไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยสมมตินะฮะ
อื ม
อาจจะเฮ้ย ไม่ไหวแล้ววะเออแบบเหนื่อยแล้วพอก่อนก็ได้อะพัก
อืม
พักแล้วคือแบบไม่ไหวแล้วขออยู่คนเดียวก่อน
นี่
เหมือนว่ามาเรียนรู้อยู่กับตัวเองก่อน
นะฮะวันก่อนเปิดเพลงนี้ไปแต่พี่บอยก็บอกว่าบางครั้งคนพักไม่ใช่คนแพ้นะเป็นการถอยหลังกลับมาก้าวหนึ่งเพื่อที่จะก้าวต่อไปและอาจจะเป็นก้าวต่อไปได้แบบมั่นคงกว่าเดิมแล้วก็ดีกว่าเดิมด้วยนะครับดีอ่ะพีทต้องบอกว่า
ใช่ ที่ดีกว่า
ถูกใจอ่ะโอ
ขอบคุณมาก
้อันนี้ขอชมนะฮะแล้วทีนี้เนี่ยพี่บอยชอบแล้วแฟนคลับของพีทล่ะเขาชอบหรือเปล่าแฟนคลับใกล้ตัวอะไรอย่างเงี้ยคนสนิทอย่างเงี้ยฮะ
ก็ คนก็ทุกคนก็โอเคนะฮะคือมันจะมีหลายหลายหลายแง่มุมบางคนก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยฟังยากเพลงนี้อะไรเงี้ย
ยากตรงไหนอ่ะไม่เห็นยากเลยอ่ะ
พี่ก็ไม่เข้าใจ พี่ก็ไม่รู้เลยเพราะพี่ว่าเนี่ยมันเป็นเพลงที่ฟังง่ายที่สุดของเราแล้วนะ
อ่า
เออ
นะครับ
อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆต้องเปิดใจฟังนะฮะแล้วก็ลองซึมซับว่าพีทต้องการที่จะถ่ายทอดหรือว่าสื่อสารอะไรออกมารับรองว่าคนที่กำลังท้อใจหรือว่ากำลังหาแบบสักเพลงหนึ่งให้มันพักที่ใจได้อะเพลงนี้ตอบโจทย์ได้ดีมาก
ใช่ ขอบคุณมากครับคือพี่รู้สึกว่าเพลงนี้อาจจะไม่ใช่เป็นเพลงที่ ฟังแค่แล้วปึ้งโอ้โหตายไปไม่ใช่
อืม
พอฟังไปเรื่อยๆอ่ะพี่กลับรู้สึกว่าเพลงเนี้ย พี่ฟังมาเองแล้วอ่ะ
อืม
พี่รับแบบพูดได้เลยเป็นหมื่นรอบนะพี่
อ๋อ
พี่ฟังมาเยอะมากพี่ฟังมาแบบว่า ฟังเป็นพันๆรอบพี่ฟังฟังแล้วฟังอีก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 เพื่อ จะได้รู้ว่าเราเบื่อมันไหมเราเบื่อหรือยัง
ครับ
เพราะถ้าเราไม่เบื่อ
เชื่อว่าคนฟังก็มีความรู้สึกเดียวกับเราเหมือนกัน
เราก็ ไม่เบื่อใช่ มันไม่ใช่เพราะว่าเราไม่เบื่อเพราะมันเป็นเพลงเราเพราะว่าการที่ทำอะไรซ้ำๆกันคนเราย่อมเบื่ออยู่แล้วถูกไหมฮะ
อ่า อืม
แต่ตัวพี่เองพี่วัดจากโอเคพี่ฟังแล้วไม่เบื่อ พี่เชื่อคือพี่ไม่อยากทำเพลงมาแค่ว่าทำมาปุ๊บผ่านไป เป็นเพลงตลาดในกระแสปุ๊บหายไปเลยอะไรเงี้ยมันไม่ได้เราอยากทำให้มัน
อื ม
อยู่นานๆ
กำลังจะบอกว่าอ่ะฟังเมื่อไหร่ก็โดนใจเมื่อนั้นนะฮะ
อยากให้กลับมาฟังอีกสิบปีกลับมาฟังก็รู้สึกว่ามันยังเพราะอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ย
นั่นไงนะครับอ่ะทีนี้เรื่องของ เอ็ม วี บ้างได้ข่าวว่าปล่อยไปทาง YouTube แป๊บเดียวโอ้โหยอดวิวแบบเยอะมากเลยอ่ะ
เอ่อใน YouTube ก็ก็โอเคก็คือเราก็ happy ใน feedback ตรงนี้ฮะสำหรับว่าเพราะว่ามันเฉลี่ยแล้วตกหนึ่งวันละหมื่นวิวเราก็โอเคต่อวันอะไรเงี้ยฮะเพราะมันปล่อยมาหกวัน
หมื่นวิว โอ้โห ครับผมเอ่อ เอ็ม วี ออกมาแนวไหนครับพีทครับ
อ่าเป็น เอ็ม วี แบบแฟชั่นฟิล์มนะครับผมเป็นภาพขาวดำอะไรเงี้ยคือจริงๆเนี่ย
นี่ ครับ
ขาวดำเนี่ยเอ่อไม่ได้มาจากว่าเพราะเราดูหนังออสการ์เราได้
อืม
ที่ทำจริงๆเพลงเนี้ยพี่ปล่อย teaser แอบแอบจากมาแล้วเมื่อปีนึงแล้ว
โอ้นี่แอบหยอด teaser ว่าเราจะออกซิงเกิลมาประมาณปีหนึ่งแล้ว
ไม่แต่ตอนนั้นคือแบบปล่อยไปแล้วยิ่งติดสัญญาอยู่ ไม่กล้าไป
<laughs> เออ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 
ก็เลยว่าเออ ไม่กล้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราปล่อยเป็นขาวดำตั้งแต่ตอนนั้นแล้วเป็น teaser แรกของเราแล้วก็ถ้ามา
ครับ อืม
จนโอเคเนี่ยเราได้ teaser ใหม่ก็ขาวดำก็ทำอยากเขาทำช่วยอยากทำหนังขาวดำมากเคยขอเขาทำขาวดำแล้วเขาไม่ยอมไม่ทำ
นั่นไงนะครับก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของแฟชั่นที่พี่ชอบอยู่ละหลายคนก็รู้ว่าพีทก็มา
ใช่
way นั้นอยู่แล้วล่ะก็มา match กับเรื่องของดนตรีก็เข้ากันพอดีพอดีเลยนะครับภูมิใจไหมพีทวันนี้เราได้มานั่งตรงนี้เราได้เป็นผู้บริหารเราได้ทำเพลงที่มันใช่ตัวเราแล้วก็ได้ปล่อยออกไปแล้วหลายคนชอบ
ครับ ภูมิใจไหมพี่ พี่เอ่อพี่ก็พูดได้ว่าพี่ภูมิใจด้วยตัวเองฮะแล้วพี่ก็
อือฮึ
บอกเลยว่าเป็นมีความสุขมากกว่าตอนนี้คือที่เราได้ทำในสิ่งที่เราอยากทำ
อืม
ในเอ่อ process กระบวนการทุกอย่างที่เราต้องทำเองทุกอย่างแล้วรู้สึกว่ามันเหนื่อยมากมันท้อแต่มันสนุกมันมีความสุขแล้วมันอยากจะทำออกมาให้ดีที่สุดแล้วมันจะ
ครับ
อยากให้แบบ ให้คนได้ฟังอ่ะนั่นเองเหมือนเพลงปล่อยมาปุ๊บเปิดวิทยุเราดีใจเรา happy เรารู้สึกว่าเฮ้ยอย่างน้อยก็เปิดเพลงขอบคุณดีเจที่แบบว่าดีเจ
ครับผม
Virgin ที่ช่วยเปิดให้หรือว่า
อือฮึ
อื่นๆทุกคนเนี่ยที่ช่วยเปิดให้ช่วย support เราอะไรเงี้ย
ครับ
ครับเพราะว่าพี่ถือว่า ทำมาแล้วเนี่ย พี่ก็อยากเสียของด้วยแหละ
นั่นไง
อย่างแรกอย่างน้อยก็ได้ฟังก็ยังดีไม่ไม่เป็นไรอะไร
ครับผม ดาวน์โหลดหรือว่าสามารถที่จะเป็นเจ้าของเพลงนี้เนี่ยด้วยช่องทางไหนบ้างครับพีทฮะ
ครับก็ถ้าอยากได้เพลงนี้นะครับก็เป็นเสียงรอสายหรือว่าเป็นเอ่อ True Tone นะครับก็
ครับ
เอ่อดอกจันหนึ่งสองสามแปดหกแปดแปดก็ได้โทรไปนะครับวันนี้เอ่ออย่าง
อ่า
วันนี้วันที่สามใช่ไหมครับ
อ่ะใช่วันนี้วันที่สาม
ที่สามวันนี้ก็อันนี้วันนี้วันนี้เป็น True True ได้แล้ว
ครับ
True Move แล้วก็เป็นเอ่อ ดี แท็ก วันที่หก
ครับผมนะฮะแล้วช่องทางอื่นที่สามารถจะติดตามพีทได้ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเป็นแฟนคลับของพีทพล
ครับ ก็มาเพจก็ได้ครับที่เอ่อ
ครับ
Facebook นะใน Facebook Search People
อ่าก็เจอเหมือนกัน
ครับก็เจอเลยว่า eight Frequency ก็ได้
ครับ
แปดความถี่ทั้งแปดฮะ eight Frequency ก็
อ่าอันนี้เป็นชื่อค่ายของพีทด้วย
ชื่อค่ายใช่ครับก็
ครับ
ติดตามผลงานแต่ว่าหรือคิวตารางอะไรต่างที่นั่นได้เพราะว่า
อื ม
เด็กค่ายพีทเราก็ไม่ได้ทำแค่พีทคนเดียวที่ไม่ได้เปิดค่ายมาเพื่อ support ตัวเองคนเดียวเดี๋ยวมาเราก็อยากทำคนเดียวใช่ยังมี
ยังมีศิลปินเบอร์อื่นอีก ติดตามกันต่อไป
เร็วๆนี้รอดูได้
นะครับนะครับเอ้ยคุยกับพีทแล้วสัมผัสได้เลยว่าตั้งใจจริงนะครับก็ฝากคุณผู้ฟังชาว เก้าสิบห้าจุดห้า Virgin Hitz ไปด้วยนะครับว่าความตั้งใจนี่แหละเชื่อเหลือเกินว่าคุณผู้ฟังก็สัมผัสมาได้จริงๆด้วยนะครับให้ฝากถึงคุณผู้ฟังชาว เก้าสิบห้าจุดห้า Virgin Hitz นิดนึงด้วยครับผมพีทครับ
ก็ฝากทุกฟังนะฮะ เก้าสิบห้าจุดห้า Virgin Hitz นะครับก็ อยากให้เอ่อลองฟังดูนะครับเพราะหวังว่าจะชอบกันกับเพลงเพลงนี้นะฮะเพราะว่า เพลงนี้พี่ทำด้วยใจ
ครับ
บอกเลยว่าเราทำด้วยใจจริงๆแล้วอยากให้ทุกคนได้รับรู้ว่าเนี่ยเรา message ที่เราสื่อไปใน part ของเพลงหรือ part ของ เอ็ม วี ก็ตาม
อ่าฮะ
เพราะว่าพี่ว่าหลายๆคนเนี่ย อาจจะอยากที่จะเรียนรู้อยู่คนเดียว
ครับ
ก็ไงลองฟังดูว่าชอบกัน
อ่า ถ้าเกิดว่าใครกำลังผิดหวังกับเรื่องของความรักรักคนอื่นแล้วเขาไม่รักเราหันกลับมามองตัวเองนิดนึงแล้วก็เรียนรู้ที่จะรักตัวเองและคุณจะเห็นคุณค่าของตัวเองมากขึ้นด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับพีทพลขอบคุณครับ เพลง